สวัสดีค่ะ กลับมาแล้ว กลับมาที่สเปนแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่วันนี้ก็ได้เวลาไปสำรวจมะเดื่อฝรั่งค่ะทุกคน เดี๋ยว MAEYAGO จะพาไปเก็บมะเดื่อฝรั่งของปีนี้นะคะ กลับไปเมืองไทยมาซะตั้งนาน เดี๋ยวกลับมาแล้วก็ไปดูซะหน่อยนะคะ ว่าจะมียังยังมีหรือเปล่า เดี๋ยวตาม MAEYAGO ไปด้วยกันนะคะ อืม ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปนะคะ วันนี้มากับเจ้าหมอกอีกแล้วนะคะ เจ้าหมอกเดินนำหน้าไปก่อนแล้วนะคะ นู่น ต้นมะเดื่อก็อีกประมาณร้อยเมตรนะคะ ต้นเดิมค่ะ ทุกปีก็จะมาดูที่ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติดีมาก ลูกก็ใหญ่ ปีกายนี่มาไม่ทันนะคะ ได้ไปไม่เยอะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ปีนี้ว่าจะเป็นยังไง นี่ แถวนี้นะคะทุกคน แถวนี้จะเจองูบ่อยๆ เดี๋ยววันนี้จะเดินแบบระวังระวังเดินตามทางที่เขามีไว้นะคะ จะไม่ไปเดินลัดเลาะตามป่าตรงนู้นตรงนู้นเนี่ย เนี่ย แถวนี้ค่ะ ทุกคนที่เจองูบ่อยๆ นี่ คนกลัวงูก็จะเจองูบ่อยกว่าทุกคนนะคะ อืม นี่ ไปลุ้นกันค่ะทุกคน จะถึงแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ สีเขียวๆอยู่ขวามือเรานี่เอง นี่ ถึงแล้วค่ะ เหมือนจะมองเห็นแต่ไกลๆ เหมือนกับว่ายังดิบอยู่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย อันนี้คงจะเป็นรุ่นที่สอง หรือไม่ก็รุ่นที่สามนะคะ อ้าย มันยังดิบอยู่เลย นี่ทุกคน นี่เห็นไหมคะ ต้นมะเดื่อค่ะ อ้าย ดก ดกค่ะ ปีนี้ดก แต่ว่ายังดิบอยู่เลย อืม ว้าว เพื่อนๆ เห็นไหมคะ มะเดื่อค่ะ นี่ ยังดิบนะคะทุกคน ว้า แต่ก็ยังดีนะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนหนึ่ง มาดูก็น่าจะสุกค่ะ ก็ดกพอสมควรนะคะ ปีนี้ นี่ ลกๆหน่อย ว้าว ดกกว่าปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วมาแบบ ไม่ค่อยดกเลย นี่ ไหนดูอันนี้ แข็งอยู่เลยค่ะทุกคน ไม่มีสุกเลย ว้า นี่ต้นนี้อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ นี่ Oh my god Oh my god เดือนหนึ่งไม่น่าจะสุกนะคะเนี่ย น่าจะสองเดือนนู่นเจอลูกหนึ่งสุก สูงเกินไปนะคะ ว้าว นี่มะเดื่อนะคะ ในป่า มะเดื่อ โหย ทุกคนคะ ดูกิ่งนี้ค่ะ ว้าว ดกมาก เหมือนจะเจอหนึ่งลูก โอ้ my god นี่ เป็นไงบ้าง โอ้ ว้าว ทุกคน ดูค่ะ นี่เหมือนจะเจอลูกสุกด้วยนะคะ อืม เล็ก ว้าว ดูสีข้างในนะคะ คือมัน มันอร่อยมากค่ะ ต้นนี้นะคะ ไม่หวาน ไม่หวานมาก รสชาติดีมากๆ กลมกล่อมสุดๆเลย อร่อยมาก ว้าว ไม่ผิดหวังเลย อืม ไหนอะ ทำอะไร ทำอะไรหือ อืม เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูใต้ต้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใต้ต้นมะเดื่อ รกมากเลยอะ ไปดูสิ ต้องดูดีๆหน่อยเผื่อเจอเพื่อน <laughs> โอ้ยดูสิทุกคน ยังไม่ผ่านร่องรอย ว่ามีใครมาเก็บนะคะ ว้าว ทุกคน ดูอันนี้ค่ะ ว้าวลูกใหญ่มากสุกแล้วด้วย อุ้ยนิ่มแล้วค่ะ นี่อ้าวไหนเก็บเลย ทุกคนนี่ สุกยังไม่มาก แต่ก็สุกแล้วค่ะ มันนิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแบะให้ดูนะคะ ว้าวทุกคน เนื้อน่ากินสุดๆเลยค่ะ ว้าว นี่นะคะไม่ผิดหวังนะคะเนี่ย เนื้อข้างในฉ่ำมากเลยค่ะ นี่สีทับทิมนะคะเนี่ย ว้าว อู้ อืมชิมสิ อืม my god อร่อยสุดๆเลยค่ะ หวานกลมกล่อมกำลังดีนะคะต้นนี้ เป็นมะเดื่อที่อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ว้าว นี่ทุกคนเจออีกลูกหนึ่งค่ะ นี่ตัวนี้แตกแตกลายแล้วนะคะอันนี้สุก สุกกำลังดีเลยค่ะทุกคนนี่ลูกนี้นะคะ ว้าว เดี๋ยวมาเก็บก่อน ลูกนี้นะคะ นี่ ทุกคน ดูมันแตกอย่างนี้ค่ะเก็บได้เลย ว้าว ว้าว อืม นี่นะคะทุกคน ดูเนื้อข้างในค่ะ โอ้ my god นี่ มะเดื่อฝรั่ง สุกแล้วค่ะนี่ว้าว ว้าว อืมชิมอีกค่ะ โอ้ my god ไม่มีคำบรรยายเลยค่ะ เสียงได้ยินไหมคะกรุบกรุบกรุบ มันอร่อยมากเลยค่ะ อืม my god ทุกคน นี่ มาให้ดูลูกนี้ค่ะ มันสุกมากจนมันอ้าเลยนะคะเนี่ย อย่างสวยเลยค่ะ ยังไม่มีนกมานะคะเนี่ย ปกตินกก็ชอบกินนะคะมะเดื่อ โอ้ สุกคาต้นแตกออกเลยอ่ะ นี่ลูกนี้ก็สุกแล้วเนี่ย ว้าว อืม ว้าว ดูลูกนี้ค่ะ สุกแล้ว เล็ก แต่สุกแล้ว อืม คน สีข้างในนะคะ น่ากินมาก อืม ดูลูกนี้ค่ะ อืม อร่อยมาก นี่เพื่อนๆ ดูลำต้นของมะเดื่อนะคะ คือมันใหญ่มาก ไม่รู้ว่าอายุกี่ปีนะคะ ต้นนี้ นี่แผ่ไปทางซ้าย ว้าว นี่กิ่งทางขวา โอ้ my god นี่มันมีอีกต้นหนึ่งนะคะ อยู่ข้างๆ แต่ต้นนี้ ไม่ค่อยมีลูกค่ะทุกคน ต้นนี้ต้นเล็กค่ะ นี่ มะเดื่อป่าค่ะทุกคน โอ้ ต้นนี้มีแต่ต้นค่ะ ไม่มีลูกเลย ชักจะหลอนหลอน ชอบเจองู เซอร์ไพรส์ วัว นี่ ปกติต้นนี้ก็มีลูกนะคะ มาปีนี้ไม่เห็นมีสักลูกเลย โอ้ my god นี่ ดูต้นนี้ ไม่มีเลย อ้าว นี่ มีอยู่ลูกนึง โอ้ แห้งแล้งมาก แต่โชคดีมากทุกคนดูต้นเมื่อกี้ โหยดูดูจากตรงนี้นะคะ เห็นแต่ลูกเลยค่ะ ดกมาก ดกมากๆ